Popup ABC เล่มนี้เป็นหนังสือสอนตัวอักษรภาษาอังกฤษให้น้องๆนะคะ น่าสนใจมาก น่าสนใจยังไงเราให้ดูข้างใน นี่ เป็น Popup 3 มิติโห น่ารักตื่นตาตื่นใจเคลื่อนไหวได้ด้วย อ่ะ นี่นะคะ นี่ภาพอื่นแบบนี้ ภาพสีสีสวยงามนะคะ กระดาษก็จะเป็นกระดาษอาร์ตอย่างดีนะ ก็จะมีทั้งสอนตัวอักษรภาษาอังกฤษ มีทั้งคำศัพท์ด้วยคำศัพท์คำอ่านคำแปลครบครันเลยจ้า โอ้โหเด็กๆน่าชอบเนื้อแบบนี้ชอบแน่นอนอะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยค่ะ นี่ QR code พิเศษตรงที่ว่าสแกนปุ๊บ มีวิดีโอแอนิเมชันให้ชมฟรีไปเลย ก็คือให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อมกับเพลงนะคะ ก็จะได้ จำได้ง่ายขึ้น ครบเครื่องมากเล่มนี้คุ้ม